เจอกันบ้างหรือเปล่าที่อยู่ดีๆเราก็ถูก ใครสักคนหนึ่งทำไม่ดีใส่เราไม่ว่าจะพูดไม่ดีจะกระทำไม่ดีเหมือนกับว่าเรา เป็นคนไม่ดี ทำคล้ายๆกับว่ากำลังเหยียดหยามใส่เราเอาเข้าจริงๆ ลุงพี่มองว่า เขาเองที่มาทำไม่ดีใส่เรานั้นนั่นก็เพราะเขามุ่งเน้นอยากที่จะทำลายเราแต่แรก นั่นเพราะว่า เขา อคติเราไปตั้งแต่แรก นั่นเท่ากับว่าเราถูกเขาตัดสินไปแล้วแต่แรก เราไม่จำเป็นจะต้องโต้ตอบกลับอะไรเลย เราอยู่เฉยๆของเราเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดีที่สุดแล้วเอาใจของเรามาอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติเมื่อเรา กลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ เราก็ดูเขา ดูความเป็นไปในพลังลบๆที่เขาก่อขึ้นมาเองเหมือนกับว่าเรากำลังดูละครตอนจบนั่นแหละ ดูเงียบๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไร ด้วยความเมตตา ดูว่าเขา จะ ถูกพลังงานลบๆที่เขาก่อขึ้นมาเองนั้น รังแกตัวเขาเองอย่างไร